ปลากระพงนึ่งซีอิ๊วอร่อยอร่อยอีกแล้ววันนี้ หนึ่งซอสหนึ่งซีอิ๊วค่ะ อยากให้อร่อยต้องเติมชูรสไปนิดนึง ตั้งซึ้งให้ร้อนแล้วก็เอาปลาลงค่ะนึ่งสักพักแล้วก็จะเอาหอมใส่ ปลากระพงนึ่งซีอิ๊ว นึ่งซอสนึ่งซีอิ๊วอะค่ะ ค่ะนึ่งเสร็จก็จะใส่ผักลงไปเลย ผักชีต้นหอมโรยหน้า แล้วก็มีพริกเหลืองพริกแดง แล้วก็จะปิดฝาไว้อีกแป๊บหนึ่งค่ะปิดไว้เพื่อให้หอมให้ ขึ้นช่าย สุก ค่ะนึ่งสักพักแล้วก็ผักชีต้นหอมสุกแล้วก็ ชิมรสชาติพอดีแล้วก็ได้เลยค่ะ อันนี้ ปิดไว้แป๊บหนึ่งเมื่อกี้นี้ให้มันสุกซะก่อน ค่ะต้นหอมใบขึ้นช่ายสุกแล้วก็เป็นอันว่าเสร็จค่ะ ปลากระพงนึ่งซอสหรือว่านึ่งซีอิ๊วอะค่ะใส่ขิง เสร็จแล้วได้แล้วอร่อยอร่อยค่ะ น่ารับประทานปลากระพงเนื้อชิ้นโตๆ เดี๋ยวก็สิยกลงเนาะค่ะ เอาตัวนี้ยกเลย เป็นอันว่าเสร็จ เสร็จแล้วค่ะนึ่งปลากระพงเนื้อปลากระพง ใส่พริกซอยขิงซอยไอ้ต้นหอมขึ้นช่ายโรยหน้า แซ่บๆคือเก่าค่ะผู้ใดอยากกินก็ไปเฮ็ดกินได้เนาะค่ะเฮ็ดง่ายๆเนาะค่ะนึ่งปลากระพงนึ่งซีอิ้ว เป็นเนื้อปลาสดหรือว่าเฮาสินึ่งเป็นโตก็ได้ค่ะแซ่บคือกันค่ะ อันนี้เฮามีเนื้อเนาะค่ะเฮาก็เลยเอาเนื้อมันมานึ่ง จบคลิปแค่นี้ล่ะค่ะขอบคุณหลายๆที่เขามาติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝากช่องเล็กๆไว้คือเก่าเนาะค่ะสุผู้สุคน ผู้ใดเขามาเยี่ยมมาชมก็เอาไปเฮ็ดกินได้เนาะค่ะ มีประโยชน์ค่ะเฮานึ่งใส่ขิงเป็นอาหารผู้ป่วยได้ค่ะผู้สูงอายุก็กินง่ายเพราะว่าปลามันย่อยง่ายเนาะค่ะมีประโยชน์เนาะค่ะปลา ส่ำนี้ล่ะค่ะสวัสดีค่ะ